นางสาวสิริกัญญา เนตรอินทร์ นายกเทศมนตรีตำบลตะกุด ผลงานหรือนวัตกรรมเชิงประจักษ์ที่โดดเด่นของนายกเทศมนตรีตำบลตะกุด ได้แก่ นวัตกรรม นสขนมอ่อนโมเดล เป็นการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมในศูนย์พักคอย เพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของเทศบาลตำบลตะกุดมีดังต่อไปนี้ น้ำสะอาด ในศูนย์พักคอยมีการจัดน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภคให้กับผู้ป่วยที่พักรักษาในศูนย์พักคอย โดยมีการจัดหาและได้รับจากผู้บริจาค ส้วมสุขา การจัดเตรียมส้วมสำหรับให้ผู้ป่วยได้ใช้ขณะพักรักษาตัวในศูนย์พักคอย ตลอดระยะเวลา 14 วัน และมีการทำความสะอาดกันเองโดยผู้ป่วยในศูนย์พักคอย ขยะทั่วไป ขยะติดเชื้อ การจัดการคัดแยกขยะทั่วไป รวมถึงขยะติดเชื้อของผู้ป่วย มีการจัดเก็บขยะทั่วไป โดยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลตะกุด และนำส่งกำจัดณบริษัท TPI โพลีน จำกัดมหาชน ส่วนขยะติดเชื้อได้จ้างเหมาเอกชนเก็บขน และนำส่งที่โรงพยาบาลหนองแคต่อไป โดยมีการจัดเก็บทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ น้ำทิ้ง ศูนย์พักคอยมีการจัดการน้ำเสีย โดยมีบ่อพักน้ำเสีย และมีการเติมคลอรีน เพื่อทำลายเชื้อเป็นระยะ แมลง บริเวณที่พักของผู้ป่วยในศูนย์มีมุ้งลวดป้องกันแมลงและยุงให้กับผู้ป่วยทั้งอาคาร โดยไม่ต้องวิตกกังวลถึงเรื่องการแพร่ระบาดแทรกซ้อนของโรคไข้เลือดออก และโรคที่มีพาหะจากแมลง ออ่างไม้เอก อาหาร การดูแลสุขอนามัยด้านอาหารให้กับผู้ป่วยทางศูนย์พักคอย มีการจัดทำอาหารทั้ง 3 มื้อสำหรับผู้ป่วยและลดการเกิดการสะสมและการเพิ่มของขยะ โดยการลดการใช้อาหารกล่องหรือโฟม จะใช้การใส่ถุงและจัดชุดจานชามช้อนให้ผู้ป่วยในศูนย์พักคอยทุกคน และผู้ป่วยสามารถทำความสะอาดได้ด้วยตนเอง มีการจัดการเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหาร ทางศูนย์พักคอยมีการจัดทำถังขยะเปียก เพื่อให้ผู้ป่วยนำเศษอาหารที่เหลือทิ้งลงถัง เพื่อเป็นการลดปริมาณการสะสมของขยะติดเชื้อ อากาศ สถานที่พักสำหรับผู้ป่วยเป็นอาคารโล่งและมีอากาศถ่ายเทสะดวก มีการจัดพัดลมให้ผู้ป่วยสามารถใช้สำหรับถ่ายเทอากาศได้ หนู อาคารศูนย์พักคอยของผู้ป่วยชั้น 2 ซึ่งสัตว์ก่อโรคจำพวกหนูไม่สามารถเข้าไปรบกวนหรือไปแพร่กระจายเชื้อโรคได้ ทำให้ผู้ป่วยที่พักรักษาไม่เป็นกังวลในเรื่องสัตว์นำโรค และแนวทางการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อีกหนึ่งช่องทาง คือการจัดหาวัคซีนป้องกัน ฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มด้อยโอกาส โดยการจัดหาสถานที่ให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน และจัดหางบประมาณในการจัดซื้อวัคซีน เพื่อดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน โดยการลงทะเบียนกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อให้ประชาชนได้รับวัคซีนซิโนฟาร์ม ดำเนินการเปิดรับลงทะเบียนการฉีดวัคซีน โดยประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางหลาย ๆ ช่องทาง และการนัดหมายวันเวลาในการฉีดวัคซีน และดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนตามเป้าหมาย และรวมถึงการใช้หลักการอนามัยสิ่งแวดล้อม ในการดำเนินการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการสนับสนุนหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ การกำจัดขยะติดเชื้อที่เกิดจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในเขตเทศบาลตำบลตะกุด โดยการจัดตั้งถังขยะสำหรับทิ้งหน้ากากอนามัย เป็นการใช้หลักการอนามัยสิ่งแวดล้อมที่นำมาปรับใช้ในการจัดการศูนย์พักคอย ในกระบวนการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งผลการดำเนินการดังกล่าวสามารถทำให้ตำบลตะกุดไม่มีจำนวนผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มากขึ้นจากเดิม โดยเปรียบเทียบได้ดังนี้ ข้อมูลวันที่ 21 กรกฎาคม ถึง 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 จำนวนผู้ป่วยในตำบลตะกุด 287 ราย ผู้ป่วยที่ศูนย์พักคอย 193 ราย ผู้ป่วยส่งต่อโรงพยาบาล 4 ราย จากปัจจัยดังกล่าวทำให้เกิดผลสำเร็จและเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ 1. มีศูนย์พักคอยในระดับพื้นที่ลดความแออัดของผู้ติดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในโรงพยาบาล 2. ศูนย์พักคอยในระดับพื้นที่มีวัสดุอุปกรณ์ในการควบคุมและป้องกันโรคอย่างเพียงพอ 3. ประชาชนที่มีผลยืนยันติดเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทุกราย หรือประชาชนที่มีผลยืนยันติดเชื้อในกลุ่มผู้ป่วยสีเขียว 4. ความต้องการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อให้ได้มีสถานที่ให้รอเพื่อเข้าสู่ระบบการรักษา หรือเพื่อลดการแพร่กระจายโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในชุมชน
ค่ะก็จากประสบการณ์การทำงานนะคะนับตั้งแต่ดิฉันได้ รับเลือกเข้ามาดำรงตำแหน่งในฐานะนายกเทศมนตรีนะคะดิฉันก็สัมผัสได้ว่า ในทุกๆกระบวนการของการทำงานเนี่ย ไม่มีหน่วยงานไหนที่จะสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น เพราะการทำงานในทุกๆขั้นตอนเนี่ย เราต้องอาศัยการมีส่วนร่วมขององค์กรและประชาชนในพื้นที่ รวมถึง ตัวองค์กรเองเนี่ยจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ และมีการเข้าถึงประชาชนรับรู้ถึงความต้องการที่ประชาชนต้องการ เพื่อที่การดำเนินงานนั้นจะสำเร็จ และในวันนี้เองนะคะ ดิฉันก็ต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้ดิฉันเนี่ยเป็นตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการเสนอภาพการทำงานเพื่อประชาชน และเพื่อจะได้เป็นแนวคิดให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ๆ ได้นำไปใช้ต่อไปนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ